สวัสดีครับ กลุ่มเปิดปิดประตูเลื่อนจะมานำเสนอวิธีการทำงานนะครับ อย่างแรกแนะนำอุปกรณ์นะครับ คือมีรีโมท มี IR receiver นะครับ แล้วก็ ULN 2003 นะครับ แล้วก็ relay 12 โวลต์ 2 ตัวนะครับ และนี่ก็คือ EEPROM 128 นะครับ นี่ก็คือ limit switch ไว้เช็คว่าปิดประตูสุดหรือยังครับ แล้วก็ limit switch ตัวนี้ไว้เช็คว่าเปิดประตูสุดหรือยังครับ แล้วก็ limit switch ตัวนี้เอามาแทน interrupt opto นะครับ ไว้เช็คว่ามีอะไรมาบังประตูขณะปิดหรือไม่นะครับ ส่วน LED นี้ครับไว้แสดงสัญญาณโชว์ครับคล้ายๆ buzzer นะครับ ว่ามีปัญหาขณะปิดประตูนะครับ แล้วก็ใช้บอร์ด LPC2368 นะครับ ก็มาเริ่มมาเปิดประตูนะครับ นี่ครับกด ตอนนี้นะครับ EEPROM นะครับ ก็ได้บันทึกข้อมูลเวลาครับ ลงไปข้างในนะครับ ก็คือตอนนี้บันทึกว่า 4 ทุ่ม 20 แล้วก็ 20 วินาทีนะครับ แล้วก็ขณะนี้ครับ มอเตอร์นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาอยู่ไหมครับ ก็คือตอนนี้นะครับจำลองว่าประตูครับกำลังเปิดอยู่นะครับ เมื่อประตูเปิดมาชน limit switch ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ประตูหยุดนะครับ ประตูมอเตอร์ก็จะหยุดนะครับ ก็แสดงว่าประตูหยุด ดังนั้นแล้วก็มาเปิดประตูนะครับ โดยการปลดรีโมทปุ่มนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตได้ว่ามอเตอร์นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ก็คือประตูนะครับกำลังปิดอยู่นะครับ เมื่อประตูปิดสุดแล้วครับมันจะมาชน limit switch ตัวนี้ครับ ก็จะหยุดนะครับนี่ครับมอเตอร์ก็จะหยุด แล้วในกรณีที่สมมุตินะครับว่ามีอะไรมาขวางประตูนะครับ มอเตอร์ก็จะทำการหยุดเพื่อเตือนนะครับ แล้วก็เปิดประตูอีกรอบหนึ่งครับ แล้วให้เรากดปิดใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นี่ก็จำลองว่าขณะปิดประตูนะครับ มีอะไรมาขวางนะครับ ตอนนี้คือกำลังปิดประตูครับ มอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ เนี่ยครับขณะนี้ buzzer ก็เตือนนะครับว่ามีอะไรมาบังครับ คือหน่วงเวลาไว้ แล้วก็มอเตอร์ก็จะ หมุน ทวนเข็มนาฬิกาครับเป็นการเปิด จนมาชน limit switch ตัวนี้ครับ ก็คือมอเตอร์ก็จะหยุด เพื่อให้เรากด รีโมทปิดอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ เมื่อสิ้นสุดโดยไม่มีปัญหาอะไรมาชน limit switch ตัวนี้ก็จะมอเตอร์ก็จะหยุดนะครับ นี่ครับคือการมาคร่าวๆครับขอบคุณครับ